การดำเนินการช่วยเหลือภายใต้ศูนย์อำนวยการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอำเภอสามชุก การดำเนินงานด้านการแก้ไขปัญหามิติความเป็นอยู่ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดำเนินการช่วยเหลือไปแล้วทั้งสิ้น จำนวน สี่สิบ ครัวเรือน ด้วยงบประมาณกว่า หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสอง บาท การดำเนินงานแก้ไขปัญหามิติความเป็นอยู่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครัวเรือนเป้าหมาย ที พี แมป และ ไทย คิว เอ็ม ได้รับการช่วยเหลือแล้ว จำนวน ยี่สิบสอง ครัวเรือน ตำบลวังลึก จำนวน สิบห้า ครัวเรือน งบประมาณ ห้าแสนสามพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท ตำบลกระเสียว จำนวน สอง ครัวเรือน งบประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า บาท ตำบลย่านยาว จำนวน สาม ครัวเรือน งบประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันสิบหก บาท ตำบลบ้านสะ จำนวน หนึ่ง ครัวเรือน งบประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบหก บาท ตำบลสามชุก จำนวน หนึ่ง ครัวเรือน ดำเนินการปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน หนึ่ง หลัง งบประมาณ สี่หมื่น บาท โดยประสานขอรับการสนับสนุนจากภาคส่วนต่างๆ ดังต่อไปนี้ กองทุนคนสามชุกไม่ทิ้งกัน สองแสนเก้าหมื่นห้าพันสองร้อยสิบสอง บาท สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสุพรรณบุรี สองแสนสี่หมื่น บาท โครงการสนับสนุนการบูรณาการและการขับเคลื่อนนโยบายในระดับอำเภอ เจ็ดหมื่นเก้าพันสองร้อยแปดสิบเก้า บาท สำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี เจ็ดหมื่นห้าพันสี่ร้อยแปดสิบสอง บาท บริษัทเพียวฟู้ด จำกัด ห้าหมื่น บาท กองทุนช่วยเหลือผู้ยากไร้ตำบลวังลึก สี่หมื่นหกพันสี่ร้อยแปดสิบห้า บาท สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดสุพรรณบุรี สองหมื่น บาท รวมทั้งสิ้นเป็นเงินจำนวน แปดแสนหกพันสี่ร้อยหกสิบแปด บาท